สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องละครไทยออนไลน์ยอดฮิตกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ วันนี้พ่อบ้านของอีฉันบอกว่าจะทำเนื้อทอด เอ่อต้มมันฝรั่งให้กิน เราไปดูกันค่ะว่าเขาทำยังไง วิธีทำของเขามันเป็นยังไง เราไปดูกันค่ะ ตามมา กำลังเปิดแก๊ส สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำอะไร มาดูยาย
Eten maken.
อืม อืม
Aardappel.
เปิดไฟ อืม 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 นี่คืออะไร
มันฝรั่ง
นี่คืออะไร
Boontjes.
ถั่วค่ะ เหมือนถั่ว ถั่ว
Aardappel.
ไม่จับ ถั่วต้ม แล้วก็นี่คืออะไร
Spruitjes.
อืมเดี๋ยวดูนะ เหมือน เหมือนกระหล่ำ เหมือนกระหล่ำลูกเล็กๆอะ <laughs> นี่คืออะไร อ่า
Wortel.
นี่คือแครอทค่ะ เขากำลังต้มแครอท ทำอะไร อ๋อ
Aardappel.
นี่ก็คือมันฝรั่งนะคะ
Maar ik ben lui, ik heb niet geschild.
เขาบอกว่า <laughs> ขี้เกียจ เอ่อ ฝานเปียก
Kant en klaar kopen.
เขาก็เลยซื้อมันฝรั่งที่มันฝานเปียกออกแล้ว มาล้างน้ำ โอ้ นี่เขาเรียกว่า อาหารฝรั่งเหรอ มันฝรั่ง
Mhm,
อืม
ฝรั่ง
ฝรั่ง ล้างเขาเอา มาล้างน้ำแล้วก็เอามาต้ม แล้วก็ใส่อะไรอีกเนี่ย ใส่เกลือ อืม อืม ลังโกกัน
twintig minuten.
ยี่สิบนาทีต้มนะ ต้มยี่สิบนาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะหมุนกล้อง <laughs> อ๋อ ทำอะไรอ่ะ
Zout.
อืม
Zout op de steak.
อืมบอกว่ากำลังเทเกลือใส่เนื้ออยู่คงเห็นนะคะ
Zwart, zwarte peper.
อืม แล้วก็พริกไทยดำลงไป
Lekker veel.
อืมก็บอกยิ่งเยอะยิ่งอร่อยโฮเมียหูแล้วก็ต้อง
Ja, hoe meer hoe beter.
อืมเนื้อเบ็ดวิธีหมักเนื้อของพ่อบ้านของอีฉันเนี่ย อาจจะไม่เหมือนใครนะคะ <laughs> พริกค่ะพริกพริกเนื้ออืมเทลงไปเค้นเศร้าดีกัน
Jawel, kom gewoon.
อ่า ดิฉันถามว่าแล้วข้างนี้ไม่ใส่หรือเกลือน่ะก็บอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาใส่โอ้โหเยอะนะคะเนี่ยคุณผู้ชมนะโอ้โหดิฉันยิ่งเป็นความดันเยอะจะไม่ดันขึ้นไปอีกเลยเนี่ยโอ้โหอีกทีอ๋อทำอะไรคะทำอะไรต่อไปคะ
Boter.
โอ้นี่คือเนยค่ะ
Echte roomboter.
นี่เนยแท้ๆเขาบอกว่าเนยก้อนเบลือเบล่าเลยโอ้โหเป็นขั้นเป็นตอนใส่เนยทำไมคะ
Hm?
อารมณ์
Wat, hij moet smelten.
อืม
Dan gaat hij sneller.
อืมอืม
En de boter moet heel warm zijn, anders is, gaat het niet goed met het vlees.
อืมบอกว่ารอแป๊บหนึ่งให้เนยร้อนก่อนแล้วค่อยจะทอด
En je ziet allemaal belletjes nog, toch?
อืม
Als die weg zijn, is het uh, heet genoeg.
อืมอ๋อนี่เนื้อจะเอาจะไปทอดทอดเนยทอดได้ยังคะเนี่ยรอนานจังเลยหยิบแล้วค่ะหยิบเนื้อแล้วใช้มืออืมใช้ไฟแรงไหมเฟือเฮลเฮด
Ja, moet hoog.
โอ
En dan direct daarna omdraaien.
้ อืมเพราะว่าไฟแรงมาก
Even goed laten schroeien
อืมอืม
en daarna gas laag.
บอก ตอนใส่ครั้งแรกเนี่ยต้องไฟแรง สุดๆ แล้วก็กลับ กลับด้านพลิกด้าน พ่อบ้านอีฉันบอกว่าอย่าถ่ายเอาหน้าฉันนะ <laughs> ไม่ถ่ายหรอกค่ะ หล่อเกิน <laughs> พลิกอีกแล้ว พลิกอีกแล้ว ตอนนี้ไฟหรี่ไฟแล้วค่ะ หรี่ไฟ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันต่อค่ะ กำลังทำอะไรคะเนี่ยนี่คืออะไร
Pepersaus.
อือหือโกปะ
Ja, kant en klaar.
อืมอันนี้ซื้อมา บอกขี้เกียจทำ
Kikje.
อืม เอ
Rooi maar.
อืม ซื้อมาจากไหนคะ ปลาพันธุ์ประกอบ
Bederk.
อืม ออกชื่อ ร้านเลยนะ นี่ค่ะ อ่าอ่าเอากลับด้านกลับด้าน บอกเลยตัวนะคะโอ้โห ซื้อมาค่ะไม่ได้ทำเอง ที่นี่อาหารกระป๋องทั้งนั้นแหละค่ะและถุงอาหารถุงอาหารกระป๋อง <laughs> นี่คือคือซอสนะคะ นี่คือเอ่อซอสนะคะดูสิ
Ja.
น้ำลายไหล มันมีเอ่อเม็ดพริกเม็ดพริกไทยในนั้นด้วยอะค่ะ อืม แหมเดินกลับไปกลับมาอีกนะไปชนตากล้องไปชนเราเลย <laughs> โอ้ เทน้ำที่มันต้มมันฝรั่งออก ไหมคะ
Ja.
ใกล้แล้วค่ะเขาบอกใกล้สุกแล้วดูสิ น้ำลายไหล เห็นมันฝรั่ง อืมโอ้จ้ะ อ๋อลืมถ่ายให้ดูค่ะเมื่อกี้เขาตักเนื้อออกแล้วแต่เนื้ออยู่นี่เนื้ออยู่นี่ แล้วขั้นตอนต่อไปเขาทำอะไรเอ่ย อ่า นี่ก็จะเทน้ำ ออก โอ้ทุกอย่างใกล้จะเสร็จแล้วมั้งเนี่ยเนาะ <laughs> เดาเอานะโอ้อะไรคะคุณพี่โอ้เทน้ำ อืม อดิสัตว์นี่คืออะไรคะ
Dat is jus.
อื
En dan wordt hij lekker bruin met water.
ม อืม เขาบอกซอสที่จะราด มันฝรั่ง เหมือนน้ำล้างจานเลย <laughs> อ๋อก็คือน้ำผสมเนย แค่ตั้งไฟให้ร้อน เมื่อกี้เขาตักเนื้อออกมาไม่ทันค่ะ <laughs>
Klaar.
อืมอ่ะบอกเสร็จแล้ว อ่ะ
Jij deze? Groen?
ยะ อืม เออดูสิคุณพี่ทำยังไง อ๋อตักเนื้อ อืม
Saus?
สอง จะกินเหลือไหมเนี่ย ราดเลย อืม เห็นเม็ดพริกไทยแล้วอยากกินนะเห็นพริกไทยสดๆเลยนะคะเนี่ย อืม เนี่ยเม็ดพริกไทย อันนี้น่ากินมากเลย
Man ฝรั่ง
ต่อไป มันฝรั่ง ฝรั่งตักมันฝรั่ง <laughs> เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันตอนต่อไปค่ะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เมื่ออยู่ในจาน โอ้โหนี่ค่ะ เขาตักใส่จานหน้าปานแบบนี้ อ๋อแล้วก็จะใส่ใส่ใส่ซอสค่ะใส่ซอสไปใส่ซอส อืม ซูมใกล้ๆสิใกล้ๆโอ้หน้าตาน่ากินมากเลย ก็คือ เรียกกันง่ายๆก็คือผักต้มแล้วก็เนื้อทอดค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม ใส่ตรงนี้หน่อยนึงตรงนี้หน่อยนึงอืม ค่ะตรงนี้อ่า ดูหน้าตาสิคะ อืมหน้าตาสิดูใกล้ๆ พอ
Allemaal,
พอ
allemaal voor jou?
พอบ้านเองอีฉันนี่เหนื่อยแล้วนะคะเหนื่อยละอ่า เหนื่อย อืม เดี๋ยวจะกินให้อร่อยเลยวันนี้กินให้หนำใจเลย อาหารฝรั่ง ค่ะ หน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอีฉันก็ขอตัวไปทานอาหารฝรั่งก่อนนะคะ หรือผักต้มเนื้อทอดของเรานี่แหละ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามและรับชม วันนี้ลาไปก่อน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ